ครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการล้างพระ ด้วยน้ำยาขจัดคราบวิกซอนะครับพระที่นำมาล้าง จะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมขึ้นกุฝั่ง วัดใหม่อมตรสกุเจดีย์ใหญ่นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมหู หูขีดนะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่ ขึ้นจากกุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะครับพระชุดนี้เป็นพระที่ มีลักษณะสวยงาม นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการล้างพระให้ทุกคนได้เห็นนะครับมาก่อนอื่นก็ลองดูภาพขยายผ่านกล้อง สามสิบเอ็กซ์ ก่อน ซึ่งพระ ชุดนี้นะครับเราก็ล้างมาแล้ว เอ่อ สองรอบนะครับ สองรอบแล้วก็ล้างออกเนี่ยคราบก็ได้ออกประมาณนี้องค์นี้จะ คราบจะเป็นแผ่นหินปูนเกาะเลย นะครับคราบตะกันปูนจะไม่ค่อยมีปรากฏให้เห็น แบบนี้ก็ถือว่าล้างสมบูรณ์แล้วนะครับก็ถือว่านำเอาไปศึกษาถ่ายรูปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายที่ เราล้างแล้ว ให้สังเกตนะครับตรงใบหูของท่านด้านขวาจะมีลักษณะเป็นเส้นขีดคมๆนะครับแล้วก็จะมีคราบหินปูนผสมกับคราบน้ำมันตังอิ้วจับ ค่อนข้างจะหนาแน่นมากนะครับลักษณะคราบก็จะมีลักษณะเป็นแผ่น นะครับ ที่เป็นแผ่นนวลสี สีเหลืองอม อมแดงหรืออมออกเอ่อน้ำตาลหน่อยนะครับก็เป็นคราบของน้ำมันตังอิ้วนะครับทีนี้เรามาดูบริเวณด้านหลัง ด้านหลังของพระก็จะมีลักษณะธรรมชาติความเก่า คือคราบกุที่ บางจุดก็เป็นเม็ดผดนะครับบางจุดก็จะเป็นแผ่นนะครับซึ่งคราบจะไม่มี จุดตายตัวองค์นี้ถือว่าล้างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวเราดูองค์ต่อไปว่า องค์แบบไหนสมควรจะล้างต่อ ทีนี้เรามาดูองค์ที่สอง นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นคราบเอ่อเป็นพระฐานแซมเช่นเดียวกันนะครับหูขีด บล็อกเดียวกัน นะครับ องค์นี้เนี่ยก็จะมีคราบดินกุเนี่ยเจ็บ จับอยู่บริเวณผิวปูนนะครับแล้วยังมีคราบของหินปูนที่เป็นคราบสีน้ำตาลออกแห้งๆนะครับ ก็จับอยู่เช่นกันทีนี้เวลาเราล้างพระเนี่ยชุดนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยเราจะล้างเอาคราบที่เป็นคราบ คราบดินนะครับดินที่เขาเป็นนวลกุเนี่ยออกนะครับส่วนคราบสีน้ำตาลเนี่ย เขาก็จะหลุดออกบางส่วนเท่านั้นนะครับแต่คราบที่เราล้าง ณ วันนี้คราบดินจะหลุดก่อน คราบที่เป็นคราบสีน้ำตาล นะครับเพราะว่าคราบดินเนี่ยมันเป็นคราบที่เขาจับผิวแค่ บางๆนะครับส่วนคราบของเอ่อสีน้ำตาลเนี่ยเขาจะจับผิวค่อนข้างจะ หนาแน่นมากแล้วนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยเราก็จะสามารถล้าง ล้างได้เดี๋ยวก็ <coughs> อธิบายให้ทุกคนเข้าใจทั้งสี่องค์ก่อนว่าพระแบบไหนเนี่ยเราสมควรจะล้าง แบบไหนไม่ต้องสมควรล้างต่อองค์นี้เนี่ยถือว่าเราล้างออกมาแล้ว นะครับคราบตะกันปูนคราบที่เป็นฝ้าขาวๆพวกนี้ออกหมดแล้วนะครับเห็นไหมเราก็จะเห็นผิวเห็นผิวของเนื้อปูนเก่าได้เราก็จะเห็นแม่พิมพ์ที่มีลักษณะเขาเรียกพิมพ์หูขีดนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้คือการล้างที่ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับทีนี้แค่นำไปใช้ นะครับนำไปใช้แล้วก็ <coughs> รอให้ผิวพระเนี่ยเขาหนึบนุ่มลักษณะแม่พิมพ์ก็พยายามจำโครงสร้างของแม่พิมพ์ไว้ว่าบล็อกลักษณะแบบนี้เขาจะมีโครงสร้างลักษณะแม่พิมพ์เป็นแบบไรบ้างนะครับเอกลักษณ์อยู่ตรงไหนอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับหูมีขีด ก็พยายามจดจำตรงจุดนี้นะครับแล้วก็เส้นแซมทั้งสองก็พยายามเเรียนรู้ด้วยเพราะว่าพระชุดนี้นะครับมีขึ้นอยู่สองเจดีย์นะครับถ้าเป็นเจดีย์เล็กเนี่ยเส้นแซม ตรงใต้ตักเนี่ยเขาจะหนากว่า ขึ้นกูเจดีย์ใหญ่ นะครับตรงนี้ก็ ก็เป็นพระ เอ่อแกะกันคนละบล็อกนะครับอันนี้ด้านหลังด้านหลังเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะล้างเอาคราบ ของตะกันปูนออกได้อีกนะครับอันนี้ก็จะล้างแล้วก็เปิดผิวพอเปิดผิวแล้วก็จะรู้นะครับว่าเนื้อปูนเนี่ยเขาออกมาสภาพแบบไหน ทีนี้เรามาดูองค์นี้ องค์นี้ก็จะเป็นพระที่หูขีดเช่นเดียวกันนะครับเป็นพระที่เขามีคราบเม็ดผดเป็นเม็ดกลมๆพยายามดูด้วยนะครับ เม็ดพวกนี้นะครับพยายามดูว่าเขาเป็นธรรมชาติไหมนะครับและคราบที่เขาติดอยู่บนผิวพระเนี่ย พยายามมองให้เป็นธรรมชาติของ พระสมเด็จให้มากนะครับเพราะว่าคราบกูเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้วัดธรรมชาติความเก่าของพระสมเด็จเลยนะครับ เพราะว่าของปลอมพวกนี้ไม่สามารถที่จะทำลอกเลียนแบบได้เลยนะครับผ่านมา หกสิบสี่ หกสิบห้า ปีแล้วนะครับก็ยังถือว่าของปลอมเนี่ยยังทำได้ ไม่เหมือนเพราะว่าหนึ่ง มันทำยากนะครับสองต้องมานั่งทำผิวทำผิวเสร็จต้องมานั่งทำเนื้ออีกทำเนื้อเสร็จต้องมานั่งเอ่อทำให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ต้องมานั่งไล่กลิ่น พวกนี้ออกนะครับอันนี้ก็เป็นพระที่ ผมอธิบายสอนเดี๋ยวผมกำลังพลิกให้ทุกคนดูด้านหลัง นะครับแล้วก็ลองแคปหน้าจอไว้ อันนี้ก็คือพระที่ เราจะล้างนะครับเราก็จะล้างองค์นี้ เราก็เตรียมแปรงพู่กันไว้แปรงพู่กันเนี่ยเราก็ตัดครึ่งหนึ่งให้เหลือประมาณนี้นะครับมันจะเวลาเรา ฝนแปรงหรือว่า ใช้แปรงลู่ไปกับผิวพระเนี่ยมันก็จะ บนในจุดที่เราสามารถบังคับได้นะครับองค์นี้จะไม่ล้างนะครับเดี๋ยวจะล้างองค์นี้ก่อน ให้ทุกคนดูเราก็ใช้น้ำยา ขจัดคราบผสมน้ำนะครับเราก็จะผสมน้ำอัตราส่วนประมาณนี้ อันนี้คือน้ำยาเอ่อเป็ดนะครับผสมกับน้ำเปล่า นะครับก็ใช้ประมาณ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถ้าเรากะดูนะครับก็เหมือนกับใช้น้ำ ใช้น้ำเปล่า สิบฝานะครับกับน้ำยาเนี่ยสองฝา แล้วเราก็เอามาจุ่มล้างดูนะครับเวลาล้างเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น ฝ้าขาวๆนะครับอันนี้คือเรา ล้างพอดีผมไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยนะครับก็ แป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเตรียมถุงมือใส่ให้มันดู ป้องกันนิดหนึ่ง โอเคอันนี้ใส่ถุงมือแล้วนะครับ เราก็ ล้างได้เต็มที่ เวลาใช้น้ำยาล้างเนี่ยเขาจะขึ้นฝ้าขึ้นขึ้นฟอง นะครับพวกนี้เขาจะกัดเอาพวกคราบ คราบนวลกู่พวกนี้ออกได้ทั้งหมดเลย นะครับแต่เวลาผมล้างธรรมดาเนี่ยใช้ ซันไลต์ กับแปรงสีฟันขัดเท่านั้นเอง นะครับมันก็จะไม่ได้ลอก เอาคราบพวกนี้ออกทั้งหมด แต่อันนี้เราใช้น้ำยาพวกนี้ ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดไปวนไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ การล้างแบบนี้นะครับเราจะได้ประโยชน์ หนึ่งพระจะดูสวยขึ้นนะครับคือเราเห็นเนื้อหามวลสารของปูนเก่าได้แล้วก็ ล้างเพื่อพิสูจน์ธรรมชาติความเก่าของพระได้ นะครับ เซียนพระบอกว่าปลอมเนี่ยเราเอาคลิปวิดีโอนี้ให้เขาดูเลย นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเราล้างมาแล้วนะครับพระที่เขาเซียนบอกว่าแท้ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่กล้าล้างเพราะว่าบางทีเขาก็จะมีคราบปลอม ทำหลอกเรานะครับพวกนี้ก็จะทำหลอกพวกคนมีตังหรือคนที่เขาไม่มีความรู้นะครับอย่างเราชาวบ้านหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่มา หากินกับเราแน่นอน เพราะนั้น ทุกคนปลอดภัยได้ อันนี้เราล้างเราก็จุ่มไว้ในน้ำนะครับทิ้งไว้ เราก็เอาพู่กันเนี่ยไปปัดใต้น้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ล้างเขาไปเรื่อยๆ <coughs> ล้างจนฝ่า ผิวเขาจะ เปิดเอาคราบออก นะครับแล้วก็ ใช้กระดาษเช็ดชู่ซับนิดหนึ่ง นะครับผิวก็จะแห้ง ค่อนข้างจะเร็ว เดี๋ยวหากระดาษทิชชู่ พยายามเรียนรู้นะครับแล้วก็ศึกษามีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้พระแท้นะครับล้างยังไงก็แท้ล้างจนผิวเสีย ออกมายังไงก็ต้องแท้นะครับเพราะว่าธรรมชาติของปูนเก่ากับปูนใหม่เนี่ย สีสันวรรณะแตกต่างกันเพราะนั้นคุณจำไว้เลยนะครับเหมือนกับคนแก่นะครับต่อให้คุณแต่งหน้ายังไงเขาก็ยังเป็นคนแก่นะครับเพราะยังมีริ้วรอยนะครับใต้คอพวกนี้ปรากฏให้เราเห็นส่วนพวกคนหนุ่มสาว นะครับคุณจะแต่งยังไงให้เป็นคนแก่เนี่ย มันทำได้ไม่เออมันทำได้ เออไม่เหมือนนะครับมันทำได้ไม่เหมือน เดี๋ยวรอให้เขาแห้งนะครับแล้วก็ลอง เทสดู นะครับว่า ล้างออกมาแล้วนะครับเราเป็นยังไงอันนี้ก็ องค์นี้เนี่ยจริงๆแล้วล้างแค่ด้านหลังอย่างเดียวก็พอนะครับแต่ผมจะทดลองให้ เอ่อล้างแค่องค์เดียวก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกคนเอาไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลองทดสอบล้างด้วยตัวท่านเองได้ นะครับเดี๋ยวลองมาดูพระให้เขา แห้งนิดนึงนะครับแล้วเรามาตรวจวิเคราะห์ต่อนะครับว่า ล้างเสร็จแล้วนะครับเราจะเห็นผิวเป็นอย่างไร อันนี้คือผิวที่ล้างนะครับผิวที่เราล้างเราล้างออกเดี๋ยวผมใช้กล้องอีกตัวหนึ่ง อ่าอันนี้ สิบเอ็กซ์ จะดู ง่ายกว่านะครับ เราก็ดูเนี่ยเห็นไหมฮะคราบที่เป็นนวลกุสีออกอ่าดินออก น้ำอ่าออกสีเทาๆเนี่ยถูกล้างออกไปแล้ว นะครับมันก็ยังมีบางจุดที่เขายัง หลงเหลืออยู่นะครับตรงนี้ก็ไม่ยากแล้วทีนี้เรารู้หลักการล้างพวกนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้ วิธีการทำซ้ำได้นะครับอย่างพระองค์นี้เห็นไหมฮะอันนี้เราล้างเขาออกไปแล้ว เราก็จะเห็น รายละเอียดของพระที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูผิวของพระเมื่อกี้ใช้กล้อง สามสิบเอ็กซ์ เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่อย่างนี้เนี่ยเวลาเราลงเราดูตาเปล่านะครับเราก็จะเห็น พระเราก็ลองขยายดูนะครับเราก็จะเห็น ธรรมชาติ นะครับของหินปูนที่เขามีการงอกพระองค์นี้อายุประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนนี้ก็ถือว่า อายุเยอะมากแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ดูผิวพรรณวรรณะดู คราบหินปูนนะครับคราบหินปูนที่เขาผสมกับคราบของน้ำมันทางอิ้วนะครับเขาจะปรากฏถ้าดูด้านด้านหน้าเนี่ยไม่ชัดเจนดูด้านข้างนะครับเพราะว่า คราบปูถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเขาทำคราบปูด้านข้าง ไม่ได้แน่นอนเพราะว่า ปูนใหม่ กับกาวพวกนี้มันจะไม่ติดหรือว่าประสานกันถึงจะแห้งนะครับมันก็แห้งไปคนละแนวนะครับก็คือเหมือนต่างคนต่างแห้ง แล้วเขาก็จะไม่ ติดแน่นกันอยู่ ในลักษณะเป็นธรรมชาติอันนี้เขาจะติดแน่นไม่มีการเผยอของแผ่นคราบเลยเห็นไหมฮะพยายามสังเกตแล้วก็พยายามเรียนรู้เยอะๆจากของแท้บ่อยๆนะครับอันนี้ก็คือพระที่ ผมนำมาสอนทีนี้องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับองค์นี้ที่ผม เอ่อแนะนำให้ล้างด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนฉลาดหรือว่าคนเอ่อเขาเรียกว่าไหวพริบปฏิภาณดีนิดนึงก็จะเก็บพระด้านหน้าไว้ศึกษาดูผิว เก็บคราบพวกนี้ไว้ดูนะครับเพราะว่าเวลาเราไปใช้คราบพวกนี้เขาจะค่อยๆหายไปพวกฝ้าสีขาวๆเนี่ย นะครับ มันก็จะดูเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันดูเป็นจุดในการเรียนรู้เพราะว่าพระทุกองค์เวลาใครได้พระแบบนี้มาส่วนใหญ่จะต้องล้างทั้งหมดนะครับอันนี้คือด้านข้างนะครับเวลาเราล้างเราก็จะเห็นรายละเอียดของพระที่มีลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับทีนี้เราเล่นพระเนี่ยเราศึกษาไม่ยากนะครับเรามีความรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราทำความเข้าใจให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรให้เยอะให้ให้เยอะขึ้นไปหรือว่าให้รู้เยอะขึ้นไปอีกด้านหลังเห็นไหมฮะ เขาจะมีคราบรายละเอียดแล้วก็ผิวที่เป็นเอ่อเม็ดเล็กๆละเอียดนะครับทับซ้อนกันอยู่มากมายซึ่งตรงนี้เนี่ยของปลอมเนี่ยไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้อันนี้ก็เป็นหูขีดเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะด้านหน้าด้านหลังจะไม่เหมือนกัน นะครับพยายามดูแล้วก็ดูพยายามดูบริเวณขอบข้างของเขาด้วย นะครับว่าเขาจะมีลักษณะโครงสร้าง ของแม่พิมพ์อย่างไรโครงสร้างของเนื้อเป็นอย่างไรโครงสร้างของเอ่อคราบกรุเป็นอย่างไรนะครับเรียนรู้ประมาณเท่านี้ผมว่ามันเพียงพอ สำหรับทุกท่านแล้วนะครับ วันนี้ก็จบคลิปง่ายๆนะครับวิธีการเรียนรู้เอ่อแล้วก็ ล้างพระหัดล้างพระไป นะครับฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับการเรียนรู้ไม่ใช่เก่งแค่ภายในวันสองวันแล้วดูดูจากคลิปผมแล้วสามารถที่จะเอ่อเก่งได้เลยนะครับมันต้องใช้เวลาศึกษาผมศึกษามา ยี่สิบ ปีนะครับคือเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเจอ เจอก็เก็บนะครับเจอเจอก็เช่าเจอก็เก็บ ยี่สิบ ปีนี้ก็มันก็เลยมีพระค่อนข้างจะเยอะหน่อย นะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ